สมาคมชาปนกิจสงเคราะห์อสมอุดรธานี ร่วมสมทบทุนนะครับ 1,380 บาท ขออนุโมทนาสาธุในส่วนบุญส่วนกุศลในครั้งนี้นะครับ ขอให้ท่านทั้งคณะพบแต่ความสุขความเจริญมั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทองปราศจากภัยโรคภัย คุณธนพรจันดาเบ้าลูกหลานพร้อมครอบครัวครับ100 บาทอนุโมทนาสาธุในส่วนบุญส่วนกุศล คุณแม่แจ้ง
พี่น้องปองไป
มูลเชียงใต้
มากมายหลากหลาย
คุณ แม่ดวงจันทร์
สะอ่อน
ปีนิธิคุณดวงเดือน
บุญมื้อนี้ บุญทอดเทียน
ก้องชารีคุณบุญถมราหวัน
ญาติพี่น้องมาจากอุดรธานี
คุณจินตนาสุมานพ
ญาติโยมมาจากอุดรธานีค่ะ
คุณสุมาลีศรีพงศ์วิพัฒน์
ส่วนหนึ่งก็จากกรุงเทพ
คุณบุญชู สร้อยสนคุณอรไทยสุขสาราคุณ อนงรักทองธิราชคุณกนกพรทองธิราชคุณวรพรสุรเสียง
หลายตาค่ะ สะอ่อนเนาะพี่เนาะ
คณะรถตู้
คนหลายคักหลายแน่สะอ่อน
จำนวนเงิน 1,040 บาท
หมื่นเด้อค่ะแม่หมื่นเด้อจ้า
รถตู้คันที่ 21 ขออนุโมทนาสาธุในส่วนบุญส่วนกุศลบ้านดง